วันนี้เรามีนัดกินโอมากาเสะกันค่ะ
คนไปนิดนึง
<laughs> เลยมันจะได้ยินเสียงว่า <laughs> หมดกัน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บรรยากาศดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหมเราก็พาทุกคนนะคะมาที่ ที่นี่ที่ไหนวะ เอ็มควอเทียค่ะ <laughs> ร้านนี้นะคะเป็นร้าน Tenyuu Sho นะคะ ก็คือแบบเหมือนวันนี้เรามีนัดกินโอมากาเสะกันค่ะ วันนี้โอมากาเสะเรามีทั้งหมด 20 คอร์สนะคะ อันนี้เชฟ อะไรนะคะ
เชฟเกอร์ครับผม
เชฟเกอร์นะคะ วันนี้จะมาดูแลพวกเรานะคะ
ตัวนี้จะเป็นสาหร่ายมูซุคุสุนะครับผม
อันนี้คือแบบสดชื่น คนคนคนแล้วก็กระดกเลย
ตัวนี้จะเป็นชาวานมูชิคานิมิโซนะครับผม
อร่อย
อันนี้จะเป็นสลัดปลาดิบนะครับ เรียกว่ามาไดเซวิเช่นะครับออร์แกนิกมะเขือเทศนะครับผมเป็น มะเขือเทศสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสาหร่ายไฮโซนะครับ
อร่อย
ตัวนี้จะเป็น ปลาบุรีนะครับ
ข้างล่างสีชมพูคือเกลือ ถูถูถูเอาปลาเละเลย
ถู2-3 รอบพอนะครับเดี๋ยวมันเค็มนะครับผม ก็จะได้ความฉ่ำ
อร่อยเนาะไม่เคยทำให้ผิดหวัง
พอทานได้ไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
ตัวนี้เป็นซูชินะครับปลาชิมาอาจินะครับผม ปลาชิมา
มือเลยจกเหมือนจกข้าวเหนียวอะแหละ ฟินลืม
ทูน่านะครับผมส่วนเนื้อแดงเรียกว่าอากามินะครับผมก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยเชฟก็จะเอาไปบ่มไว้ก่อนนะครับ6 วันนะครับผม
รอให้มันเน่า
ให้เอนไซม์มันแตกตัวครับผม
มึงนี่ก็ เชฟพูดต่อเลย ทัฟเฟิลเยอะๆค่ะเชฟ
ขูดจนล้นหมดแล้วครับเชฟบอก
แม่ไม่ชอบ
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 ชอบมากมันเป็นแบบทูน่าทัฟเฟิล
แม่ไม่ปลื้มดีแม่ไม่ปลื้ม
เนี้ยคือหอมดีงาม
โอ้ตาเตะไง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  หอยเชลล์โฮตาเตะจากฮอกไกโดนะครับโฮตาเตะไง
ไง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 
สารเชฟไหม
<laughs> เต็มปากอ่ะ
โอตาเตะไงไงไง เตรียมคว่ำเลยนะครับผม
<laughs> เออต้องอย่างนี้ค่ะเชฟ
อากาเอบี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  คนไปนิดนึงครับ
ชนค่ะอาม อร่อยอร่อย
ต่อไปจะเป็นไข่หอยเม่นนะครับผมเป็นข้าวหน้าไข่หอยเม่นเป็นไข่หอยเม่นนะครับปลาคุณอุนินะครับผม ให้ชิมก่อนครับให้ชิมก่อน
มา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  โอ้เบลล่าเธอจะกินได้ไหมเนี่ย เหมือนปลาร้าเธอ <laughs> พอเหมือนปลาร้ากระดกเลยว่ะ
หวานนะครับ ให้ชิมก่อน
โอ้ยอร่อยมากเลยหวานมากถ้าสดจะหวานถ้าแบบไม่สดคือเหม็นเลย
เดี๋ยวไม่ได้มีแต่อูนิอย่างเดียวครับเดี๋ยวเชฟจะใส่คาเวียร์ลงไปอีก
เชฟนี่สุดยอดไปเลยมีปลาแซลมอนด้วยคาเวียร์ด้วย
ครับผม
ว้าว อร่อยมากค่ะ หมดแล้วอะ อยากกินอีกอะ
จะเป็นหอยเป๋าฮื้อนะครับผมเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสตับตัวเป๋าฮื้อเองก่อนจะเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะนำไปนึ่งก่อนนะครับ2 ชั่วโมงนะครับผม ครับผม3ก็3
ยังไงนะ
ครับผมนั่นแหละครับผมต้องเล็งดีๆครับผม ทรัฟเฟิลคาโบนาร่า
อันนี้น่ากินมาก
พร้อมกับตัวไข่หอยเม่นนะครับผมทรัฟเฟิลคาโบนาร่านะครับผม
อร่อยมาก
ปลาได้นะครับผม
ปลาอะไรอะ โอ้ย
อูนางิ
งี้งี้งี้
โอ้คำโตเลย เป็นคาโกชิมะครับผม เป็นวัวที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลย
จริงเหรอ มันเป็นยังไงพี่พรไหนเล่า
มันแบบว่าละมุนละไมมันดีดีต่อใจ
อุ้ย เลอด้วยมันจะออกกล้องไหม
กล้องรู้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่กลิ่นมาแล้วตอนนี้
เลอมันจะได้ยินเสียงมา โอ้ย หมดกัน
ซุปปูนะครับเสิร์ฟพร้อมกับตัวเต้าหู้นะครับผม เป็นปูหิมะนะครับผม
อันนี้เฉย
ๆฟัวกราตับห่านจากฝรั่งเศสนะครับผม
ๆมันมีความคริสปี้ของข้าวด้วยนะ อร่อยมาก อะไรเนี่ย
นี่โทโร่เตมากิครับผม
อร่อย แต่แค่เราอิ่มแล้วอะแต่แค่มันก็อร่อยอยู่
ซุปคอลลาเจนนะครับผมตัวนี้เราใช้น้ำแร่เคี่ยวกับตัวกระดูกปลาครับ
ไอศครีม เพลงแบ็คพิงมาเลย
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ไอศครีมเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแบบ มันจะเป็น อะไรที่มาเป็นไอติมได้อ่ะ เออไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันอ่ะ รอบหนึ่งรับได้กี่คนคะ
รอบหนึ่งก็รับได้13ท่าน
วันหนึ่งเปิด 4 รอบ วันนี้เรามารอบสุดท้าย
ครับผมใช่ครับ
2 ทุ่มครึ่งจนถึงตอนนี้4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งอิ่มทั้งง่วงเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย กินได้ไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> กินได้ป่ะปลาดิบ
ได้
จริงเหรอ
ให้เขาเบอร์ได้
มันอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะอร่อยนะคะ
อาทิตย์หน้ามาอีกนะแม่นะ
อาทิตย์หน้ามาอีกเนาะโอเคโอเค จี้เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะแม่
ขอบคุณนะคะแม่ ชอบปลาที่มันที่อะไรยากๆแผ่นเกลือแผ่นเกลือปลาที่อยู่บนแผ่นเกลือ
นี่ไง
ของหวานค่ะ ที่โรยด้วยเห็ดวอฟเฟิล
เห็ดวอฟเฟิล
มันเป็นมุกค่ะทุกคนมันเป็นมุก